ลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเขาทำข้าวต้มมัดครับ สูตรอีสานบ้านเฮาครับ วิถีชีวิตชาวบ้านครับมาพร้อมแล้วไปดูกันเลย มีอุปกรณ์หยังแหน่ ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ครับผมอุปกรณ์ก็สิมีเกลียวครับ เกลียวมันเกี่ยวหยังครับอ๋อเกี่ยวอยู่ครับก็คือสิเอาไป ไอ้ตัดตองจากต้นครับตองกล้วยครับอ้าวเบิ่งวิธีการตัดตองครับเลือกใบกล้วย
สวยๆ
ครับ นี่ถึงว่าเอาไว้สวยๆว่าซั่นครับ ลงมาแล้วครับนี่นครับตองกล้วยครับ งามๆขั้นตอนต่อไปไม่ใช่ตึงก็สิเอาไปตากแดด ครับไม่ใช่ตึงก็เอาตองกล้วยมาตากไม่ใช่ตึงตากให้นางนี่กล้วย
ตากให้มันอันแห้งมันจั่งสิบ่กรอบแล้วก็สิมันใบอ่อนนุ่มนะ
อ๋อเวลาเราเวลาเราสีกมันจังบ่แตกไปห่อข้าวต้มมันจังสิงาม
จั่งสิงาม
อ๋อครับผมครับผมอ้าวจักหน่อยจังมาเบิ่งวิธีการห่อข้าวต้มครับตากตองกล้วยแป๊บหนึ่งครับผม ครับพี่น้อง หลังจากตากตองแล้ว วิธีขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือเอาตองมาจีก นี่ครับจีกเรียบร้อยครับ ครับนี่คือตองครับ ที่เราตากแดดแล้วประมาณจักนาทีสามสิบนาทีเนาะสาม
สามสิบนาที
เออยายว่าสามสิบนาทีซั่นยายแปะครับเป็นผู้ ห่อข้าวต้มก็มีตึงครับ เอาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเราเบิ่งดูเฮ็ดจั่งใดแหน่ตอง
แต่ว่าห่อแบบโบราณห่อสมัยใหม่บ่เป็น
เออ เอา ก็คือยายบอกว่าห่อแบบโบราณเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กล้วยเฮ็ดจั่งใดกล้วยมีตึงกล้วย
ปอกบ่
เออมาปอกเป็นจั่งใดปอกให้พี่น้องเราเบิ่งดู
ปอกก็ปอก
เออปอกแล้วก็ตัดให้มันเป็นจั่งใด วิธีขั้นตอนการเฮ็ด
ผ่าจั่งซี้
ก็มาผ่าปอกแล้วก็มาผ่าเนาะ
จ้า
ผ่าเฮ็ดจักเปียงสามเปียง
สามเปียง
เปียง
สามเปียงเอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเอาสามเปียงเนาะ
จ้า
เป็นหยังคือเฮ็ดสามเปียงมีตึง
มันจั่งได้
มันจั่งได้หลายเออ
หลายกับโคมหนึ่ง
หลาย
อ๋อมันจั่งได้หลาย
ก็เลยสิห่อเป็นสามอันนะ
อ๋อครับมันจั่งได้หลายอ่ะวิธีการห่อขั้นตอนการห่อเอาหยังใส่ก่อนเตรียมตองก่อนเนาะ
เตรียมตอง
ยายทำความสะอาดตองบ่นี่คือห่อเลยเออใส่ละผ้าห่อ
ทำละเนาะทำความสะอาดเรียบร้อย
เอาเอาเอา เออน่ะเอาถูซะก่อนถูซะก่อนพี่น้องเอ้ยเอาฝุ่นออกครับบ่ให้มีฝุ่นมีหยังเลย ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ อ่าเบิ่งขั้นตอนครับเอาหยังก่อน
กล้วย
กล้วยใส่ก่อนเนาะ
กล้วยใส่ก่อน
อ๋อเบิ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแหน่กล้วยเอากล้วยเอาอันไหนต่อบัดนี้
ข้าว
ข้าว
บ่ได้
ข้าวมันหยังคือเป็นสีดำดำ
ข้าวก่ำ
อ๋อข้าวก่ำอ๋อข้าวก่ำเอาข้าวขาวมาเฮ็ดได้บ่นี่
ได้แต่ว่ามันมีข้าวก่ำว่าข้าวก่ำแซ่บ
ได้อยู่อ๋อ เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวห่อให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆแหน่ อ๋อเฮ็ดจั่งซี้จักซ้อนนี่ใส่
ช้อนเดียว
ซ้อนเดียวเอาห่อ ห่อครับห่อ ยายแปเลาชำนาญครับเฮ็ดซุปียามมีบุญเนาะยายเนาะ
จ้า
ยามมีบุญยายว่าเฮ็ดซุปีว่าซั่น
<laughs>
โอ้หน้าตาสิออกมาจั่งซี้ครับพี่น้องเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องเอาเบิ่งแหน่อย่าไปยัดไว้ใต้หั้น
จั่งสิบ่เมื่อยนั่นแหล้วล่ะ
อ๋อมันจั่งสิบ่เมื่อยอ๋อยัดไว้ซั่นน่ะ <laughs> จั่งสิบ่เมื่อยเอายัดไว้ยัดไว้ตามสูตรครับตามสูตร
เออ <laughs> ยัด ยัดให้มันบ่เมื่อยออก
เออยายแปว่าจั่งบ่เมื่อยอันที่สองอันที่สองสามอันจั่งสิได้โคมหนึ่งพี่น้องเอ้ยถามว่าเฮ็ดยากบ่บ่ยากดอกเอากล้วยใส่คือเก่าเนาะ
ไว้ใส่คือเก่า
เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยกล้วยครับกล้วยกล้วยกล้วยสุกบ่นี่ยายคือกล้วยดิบ
สุก
เอากล้วยสุกคันกล้วยดิบมันเป็นหยังมันฝาดบ่
มันบ่แซ่บมันฝาด
อ๋อมันบ่ อ๋อมันฝาดมันบ่แซ่บยายว่า
ห่อใหญ่ก็บ่แซ่บก็เลยเฮ็ดห่อน้อยน้อย
อ๋อเฮ็ดห่อน้อยๆเนาะ
มันจั่งสุก ต้มก็สุกไว
อ๋อเอาเบิ่งหน้าผู้ห่อแหน่นี่
กินก็แซ่บ
อ๋อผู้ห่อครับโอ้เริ่มห่อโอ้ห่องาม
ห่อแบบโบราณ
ตั้งแต่ดั้งเดิมเรามาเนาะ
แต่ดั้งเดิมบ่มาเรามาพู้นล่ะ
เออ เออเอาเอา
เคยเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ดใส่จั่งซี้
อันอันนั้นเอาไว้เฮ็ดหยังซั้นยายนั่นเอาไว้ตะห้องบ่หรือไว้ไปตะวางไว้ลมพัด
เอาไว้ ท่า ให้ลมพัด ลมมันลมมื้อนี้
<laughs> มื้อนี้ยายยายว่าลมแรงบ่มีประโยชน์หยังดอกเอาไว้เอาไว้ทับตองไว้ลมพัดซื่อๆ
เอา ข้างตอง เอาเต็งตองซื่อซื่อ
เพราะว่ามันมีประโยชน์นำบ่ก็มีแหน่อยู่ดอกไว้ลมพัด
<laughs> ไว้ลมพัดตอง
เออ ตองจั่งบ่ปลิวลมแรงอีหลีพี่น้องมื้อนี้โอ้เย็นดีอากาศดีคักเอาเอาใส่กล้วยแล้วก็พันเข้าไปอ๋อพันพันพันแล้วก็พับครับพับอ๋อเคาะซะก่อนบ่
พอให้มันมาต้อมกัน
อ๋อให้เข้ามาหากันอ๋อ
ให้เขาต้อมกันจั่งแน่น
ครับผมครับผมเข้าจั่งแน่นว่าซั้นยายว่ามันจั่งบ่แตกเวลาเกลี่ยกินมันจั่งเป็นก้อนเนาะ
เออ
เอาบาดนี้ห่อนี่ห่อนี่ให้เป็นโฟมเด้อนี่
เอาห่อให้พี่น้องมาเบิ่งดู
ห่อให้มันเป็นโฟม
มันคือยาวแต่ตัด
เฮ็ดวิธีใดอ๋อมันยาวตัดออกอ๋อมันเป็นสูตรของยายครับยายเฮ็ดมาโดนแล้วอันใดโผล่ออกมาตัดออกมันจั่งงามว่าซั้นมันมันจั่งงามรึมันจั่งแซ่บ
มันจั่งงาม
จั่งงามบ่เกี่ยวกับแซ่บ
<laughs>
แซ่บ
บ่ได้บ่ได้แซ่บกับตัดตอง
ตอกก็บ่จีก ตอกก็บ่จีกให้น้อ
เออ
เอามา
เอาเอาเฮ็ดจั่งใดเอานี่อ๋ออิหยังนี่
อันนี้คือสิเคียน อั่น โคมมัน
อ๋อเอาไว้แต่เคียนโคมมัน
ไปใส่เคียนใส่โคม
อ๋อมีมีตองอีกชั้นหนึ่งครับพี่น้อง
เออ
ใช้จักอันล่ะยายนั่น
ตองเดียว
สามกีบบ่
สามกีบ
สามกีบเป็นโคมหนึ่ง
โคมหนึ่ง
เออบัดนี้ก็ได้เอาพันมัน
อ๋อ อ๋อ พันเข้าไปครับพันเข้าไปเฮ็ดได้ต่อบัดนี้
มัดโคมบ่จิก
อ๋อใส่ตอกใส่
ใส่ตอก
ตอกให้พี่น้องมึงแหน่ตอกเฮ็ดแนวใด
ก็บ่ซอยให้จักหน่อยแน่น้อ
อ๋อมีตึงซอยมีตึงซอยเฮ็ดสองคนมันจั่งแซ่บว่าซั่นมี <laughs> เฮ็ดผู้เดียวมันบ่แซ่บ
ซอยครึ่ง
เอาซอยครึ่งมันจั่งมันจั่งได้หลาย
จังน้อยมันก็จังหันเป็นตะเอา
อ๋ออันนี้คือสูตรโบราณมืออาชีพครับยายแปเลาเฮ็ดมาตั้งแต่ลุงรัฐน้อยๆอยู่พู้น แซ่บอีหลีสูตรโบราณเราบ่บ่บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ยายนี่
บ่
น้ำตาลบ่มี ครับเบิ่งไกลๆจักหน่อยเบิ่งหน้ายายจักหน่อยซีเรียสอยู่ซีเรียส <laughs> โอ้พันพันพันแล้วก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
นี่ก็คือ
ก็เอาไป
ต้ม
ต้มท่านแล้วบาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อแล้วก็เสียบเข้าข้าง เอาตอกเสียบเข้าข้างเลยพี่น้อง
เออ เออ
ใส่เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งนำแหน่เป็นจั่งใด
หนีบออกแน่
เอาต้องมีบอกมันจั่งแซ่บว่าซั่นยายว่า
จังงาม
อ๋อมันจั่งงาม ครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแหน่ โอ้หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้
จั่งซี้ล่ะห่อมาแต่ใดเท่าใดล่ะห่อจั่งซี้ล่ะ
เออ เออ ครับผมผมเอาวางวางบัดวางไว้ดูงามๆวางไว้เทิงพู้นแม่ยาย โอ้งามอีหลีงามพี่น้องเบิ่งดู เอาจักหน่อยลุงรัฐสิพามาเบิ่งการวิธีการต้มบัดนี้ วิธีการต้มเฮ็ดจั่งใด
ห่อแล้ว
ครับหน้าตาการห่อคือห่อห่อแล้วครับต่อไปขั้นตอนต่อไปคือการสิเอามาต้มครับอ่ะ เฮ็ดจั่งใดแหน่แม่ใหญ่ตึงเอาตองรองเฮ็ดหยังน้อ
ห้องคือว่ามันไหม้เฮามันก็จั่งบ่
ป้องกันมันไหม้อ๋อป้องกันมันไหม้อ๋อ
บ่ต้ม
กระเทิงมันน่ะ
คือว่าเวลาเวลาเราต้มโดนๆมันสิไหม้ซะบ่คือจั่งเอาตองรองอ๋อไหม้หม้อ
เที่ยมันไหม้หม้อเที่ยบ่ได้
อ๋อ
มันเป็นนั่นนี่ของมันอีกต่างหาก
อ๋อครับเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
คันเอาตอกห้องสุกไป เออ
เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลายนอนบ่
เออ
เลี้ยงได้นอนเพราะมันบ่หลาย
อ๋อเลี้ยงลายนอนอ๋อมันบ่หลายต้มบ่หลาย ครับ
กล้วยมันหน่อย
กล้วยน้อยเลยได้ข้าวต้มน้อย
กระทั่งตัวลูกหลานกิน
เฮ็ดให้ลูกหลานกินซื่อๆเฮ็ดขายได้บ่นี่
ขายได้
ขายก็ได้
อ๋อได้คือกันเฮ็ดขายก็ได้คือกัน
อันนี้ห่อให้ลูกให้หลานกินซื่อ
อ๋ออันนี้เป็นสูตรของแม่ใหญ่แปกับแม่ใหญ่ตึงเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเอาเอาน้ำใส่
ครั บเดี๋ยว เบิ่งวิธีการต้มเอาเฮ็ดจั่งใดใส่น้ำส่ำใด เฮ็ดให้พี่ให้น้องเราเบิ่งดู
ใส่น้ำใส่
ๆนั่นโนดหมอทั้งก
ครับหลังจากเราเลี้ยงข้าวต้มแล้วบัดเราก็เติมน้ำครับเติมน้ำเอาเทน้ำใส่ เอาใส่ส่ำใดนี่แม่ใหญ่ตึง
ใส่ประมาณ
พอท่วมก็ต้มอยู่นี่
ท่วมข้าวต้มหั่นล่ะ
เอาถ่วมข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะใส่ถ่วมข้าวต้มพอดี
เทียบนี่หม้อ
ครับเอา เฮ็ดในขั้นตอนต่อไปบัดนี้
ใช่ละเอาผ้าเอามา ตองมันปก เอาเจ้าไว้ให้
เอาเรื่องมาใส่เอาใส่ที่หลังก็ได้ดอกมันเอาไว้ก็
เอาตองปก
เอาพวกเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้
ปกให้มันนั่นมีความร้อนแห้งไหม
ความหอมดีนี่ล่ะ
โอ
หอมดี้
มันเป็นเคล็ดลับ
มันหอม
โอ้ต้องเอาตองโปกหน้ามัน
แล้วก็
บัดเอาไปใส่บัดนี้ อ๋อดังตั้งไฟไว้แล้วเตรียมไฟไว้แล้วอ๋อเอามาข้างเตาเลยพี่น้องบัดนี้
อันนี้
ใช้เวลาเท่าใดบัดนี้จั่งสิสุก
มาณชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง
กว่าๆพุ่นละ
เออประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ เออเดี๋ยวอีก อีกจักหน่อยมาเบิ่งพี่น้องว่ามันสุกออกมาแล้วหน้าตามันสิเป็นจังไดงามบ่แซ่บบ่ ฝีมือมีตึงก็ไม่มีแปรครับนี่สูตรโบราณครับสูตร ครับหลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับมาเบิ่งมาเบิ่งข้าวต้มครับข้าวต้มที่ต้มไว้ครับอ่ะมีตึงเปิดเบิ่งดูมันเป็นจังไดผลงานของเจ้า โอ้ครับสุกสุก อ่าหยิบออกมาหยิบออกมาไม่พี่น้องเฮาเบิ่งดู ครับอ่ะเปิดเปิดมีตึงเปิด เป็นไดหน้าตามันงามบ่ โอ้สุกสุกสุก งามคักงามคัก อ่ะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ หน้าตาสิเป็นจังซี่แหละครับ ต้มสุกแล้วประมาณ ชั่วโมงกุน้อยๆครับชั่วโมงกว่าเอามาแกะเบิ่งมันสิกิน มันสิเป็นข้าวสุกแล้วครับเอามีตึงลองกินให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
อืมเนาะ
เออ
เที่ยงจั่งซี้เนาะ
เออก็นั่นแหละนั่นแหละเอา เดี๋ยวจะเผาจะเผาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยกิน
บ่นั่งบ่
มันคือมืด
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บโอ้แซ่บคักแซ่บคัก ฝีมือไม่ใช่ตึงก็ไม่ใช่แปลครับสูตรโบราณโบราณครับสูตรเก่าดั้งเดิมครับ บ่ต้องใส่น้ำตาลครับพวกเป็นเบาหวานกินได้ครับ ครับผมคลิปนี้ลุงรัฐขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ลุงรัฐนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ